ยางพาราอัญมณีแห่งผืนแผ่นดินไทย ตอนที่สี่ ผลเสีย จากการใช้สารเร่งบังคับน้ำยาง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านครับพบกับผมเผ่าเผ่าเทวันจากสถาบัน พัฒนาอาชีพการเกษตรนะครับ ก็มาบอกเล่าเรื่องของ การดูแลจัดการยางให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับตอนที่สี่แล้ว ตอนนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องการใช้ สารเร่ง บังคับน้ำยางนะครับ รู้สึกว่า มีความนิยมกันมากเหลือเกินนะครับ ผลดีก็มีอยู่ครับก็คือการ ได้น้ำยาง เป็นจำนวนมากในช่วงระยะสั้นๆซึ่งบางครั้ง เราก็อาจต้องใช้บ้างนะครับเผื่อว่า มีความจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากแล้วก็ ไม่พอเพียงนะครับ แต่ว่า จะใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนั้นไม่ได้นะครับ สารเร่ง เป็นสารที่ สร้าง ความเย็นให้กับต้นยาง ต้นยางจะสัมผัสได้ถึงความเย็น เป็นเวลานานนะครับ ต้นยางนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเลือดเย็นนะครับถ้าเจอความเย็นมากน้ำยางก็จะออกเยอะ ส่วนคนเรานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดอุ่นนะครับ อย่างเวลามีดบาดนั้น ถ้าเจออากาศร้อนๆเลือดจะไหลเยอะ ส่วนต้นยางก็อย่างที่บอกครับเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดเย็น เจอสารเร่งเย็นๆเข้าไปเร่งความเย็นนะต้นยางจะรู้สึกได้ถึงความเย็น เขาก็จะ น้ำ น้ำยางก็ไหลออกมาเยอะ น้ำสีขาวๆที่ไหลออกจากต้นยางนั้นก็คือเลือดของต้นยางนะครับ เลือดของต้นยางสีขาวนะครับ เลือดของ คนเรานั้นสีแดง ถามว่า ต้นยางเวลาเลือดเขาไหลออกเยอะๆนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไร ก็เหมือนคนเราเวลาเลือดไหลออกเยอะๆนั่นนะครับ หมดแรงแล้วก็มีโอกาสตายได้เหมือนกัน ต้นยางที่เลือดไหลออกเยอะๆ ก็หมดแรงนะครับ อาการที่แสดงออกถึง การหมดแรงการหมดเรี่ยวแรงการหมดน้ำการหมดเลือด ก็คือ กรีดน้ำยางไม่ออกแล้ว ในที่สุดก็กลายเป็นหน้ายางตายแล้วก็ หน้ายางตาย พอหน้ายางตายนั้น เนื้อบริเวณที่เรากรีดนั่นนะครับก็จะเกิดอาการ บางครั้ง เจอเจอความชื้นนะครับก็จะเกิดอาการเน่า เกิดจากบาดแผลที่เน่านั่นนะครับติดเชื้อ คราวนี้ก็ลุกลามไปใหญ่ กลายเป็นโรคเปลือกเน่า อันนั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจาก การที่เราใช้สารเร่งนั่นเองนะครับ เปลือกเน่าเสร็จแล้วแล้วเป็นยังไงก็ มีแมลงเข้ามาอาศัย ออกลูกออกหลานชวนกัดกินเปลือกยางข้างใน เพราะว่ามันไม่มีน้ำยาง สุดท้ายแล้วต้นยางต้นนี้เป็นอย่างไรครับก็ ยืนต้นตายหรือไม่ก็ เปลือกเน่าถาวร ไม่นานก็ต้องตายส่วนน้ำยางนั้น หยุดการให้อย่าง เด็ดขาดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้นยางที่เราอุตส่าห์ ดูแลทนุถนอมมา ตั้งแต่ต้นเล็กๆนั่นนะครับ ตอน เด็ก เราเลือกพันธุ์ยางก็พิถีพิถันนะครับปลูกก็อย่างพิถีพิถันนะครับ ขุดหลุมอย่างดี รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ปักปลูกลงไปแล้วก็ ปักไม้ยึดกันลม ทำร่มเงาให้อีกต่างหาก ประคบประหงมมา เรื่อยๆนะครับ เสีย ต้นทุนไปเยอะแยะนะครับตั้งแต่ปลูกมา กว่าจะกรีดได้อายุ เฉลี่ยที่ประมาณเจ็ดปีนั่นนะครับ เสียเงินไปเยอะแยะทีเดียว เริ่มกรีดตอนอายุได้เจ็ดปีครึ่งหรือแปดปีสมมติว่าเริ่มกรีดที่แปดปีแล้วกัน ถ้าเรากรีด แปดปี กรีดไปสองสามกรีดสองสามปีแรกก็ ยังรักษาต้นยางของตัวเองอยู่ ตอนหลังๆนี่น้ำยางไม่ค่อยออก คนงานก็กระชาก เราเองก็กระชากกระชากหน้ายางนะครับเพราะว่าน้ำยางไม่ออก เอ่อ เลือดของต้นยางอยู่ตรงไหน กรีดไปทำไมน้ำทำไมทำไมไม่เจอเส้นน้ำยาง ทำไม อ๋อน้ำยางไม่ออก เราหารู้ไหมว่าเพราะ ต้นยาง ไม่มีน้ำยางแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหารให้อาหารไม่พอเพียงให้อาหารอย่างไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมบางคนเถียงนะฉันให้อาหารทุกปี แต่ไม่มองว่าตัวเองให้อาหารอะไร ให้อาหารที่มีคุณค่าหรือเปล่า อย่างเช่นเลี้ยงลูก ทำไมลูกผอมกระรอง เวลาใครถามว่าทำไมลูกผอมจังเอ้าฉันก็ให้ฉันก็ให้กินอาหารตามปกติ แต่ไม่ดูหรอกครับว่าอาหารตามปกติของตัวเองนั้นคืออะไร มีคุณค่าทางโภชนาการมากน้อยแค่ไหน หรือให้แค่กินแต่ข้าว กับน้ำพริก อันนี้ก็ต้องดูนะครับ เราเลี้ยงต้นยางเราก็เหมือนเลี้ยงลูก เราเลี้ยงเขามาอย่างดีแล้ว เมื่อเขาเจริญเติบโตมาให้ผลผลิตที่ดีแล้ว เราอย่าไปทำร้ายเขาเลยครับ การที่เรากรีดไปบนเนื้อยางนั้น ก็ถือว่าสร้างความ เจ็บปวดให้เขาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ส่วน เขาจะไปเจ็บปวดเหมือนเวลาเราโดนมีดหรือเปล่า อันนั้นก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า เราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าต้นยางนั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เมื่อน้ำยางเขาไหลออกมา ปริมาณเท่านี้เราไม่พอใจ แทนที่เราจะไปให้อาหารดีๆเราก็ไม่ให้ ให้น้ำยางแค่นี้ใช่ไหมถ้างั้นเจอสารเร่งของฉัน ก็ไปเอาสารเร่งมาใส่ มาทาหน้ายาง บางก็จุ่มมีดเวลากรีด ต้นยางก็ ให้ ถูก อะไรเขาเรียกว่าถูกอะไร สกัดนะ สกัดเลือด เลือดของตัวเองเลือดของต้นยางนั่นนะครับ สกัดออกมาเยอะๆ กลั่นออกมาเยอะๆกลั่นออกมาจน คือจริงๆเวลาเรา เอ่อ ทาหน้ายางด้วยสารเร่งไปสักหนึ่งครั้งนั่นนะครับน้ำยางก็จะออกอยู่แค่ครั้งสองครั้งนั่นนะครับครั้งที่สามมีดที่สามก็คงไม่มีแล้วครับเพราะน้ำยางมันไม่ออกมันไม่มีน้ำยาง ยิ่งถ้าเราถ้าเรา เอ่อใช้สารเร่งมาต่อเนื่อง อาทิตย์หนึ่งใช้ครั้งหนึ่งสิบวันใช้ครั้งหนึ่งสามสี่มีดใช้ครั้งหนึ่ง รับรองได้ว่าต้นยางของเรานั้น ต้องทรุดโทรมแล้วก็ต้องหน้าแห้งตายหน้าแห้งนะครับไม่มีน้ำยางในระยะยาวไม่ไม่นานเนี่ย สมมติว่าเราอาทิตย์หนึ่งเราใช้สารเร่งครั้งหนึ่งเพราะเราเราอยากให้มีน้ำยางเยอะนั่นนะครับ ต้นยางผ่านไปไม่กี่ปีแล้วครับ กรีดยางกรีดได้แค่ประมาณ สี่ห้า ปี ห้าหก ปี ก็หน้าแห้ง หน้าตายน้ำยางไม่ออกแล้ว สวนของเราไร่หนึ่งมีเจ็ดสิบห้าต้น ถ้าน้ำยางไม่ออกสักประมาณสักสี่สิบต้นเนี่ยเราจะมีแรงไปกรีดอีกไหม เราก็ไม่มีแรงกรีดแล้วเพราะว่าเดินไปเดินเดินไปก็มีแต่ต้นโล่งๆนานๆจะเจอต้นที่กรีดได้ครั้งหนึ่งกรีดดูก็น้ำยางก็ไม่ค่อยมี ในที่สุดเป็นอย่างไรครับ สวนยางของเราก็หมดอายุการกรีด จริงๆต้นยางที่หน้าตายแล้วก็ ไม่ถึงขนาดเปลือกเน่า เอ่อคือ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเปลือกเน่าแล้วก็แมลงไม่ได้เข้าไปอาศัยไม่เกิดเชื้อราขึ้นที่เปลือกนั่นนะครับโอกาสฟื้นมี ถ้าเราหยุดกรีดสักปีสองปีแล้วก็ให้อาหารอย่างเต็มที่ แต่เราจะเสียโอกาสและเสียรายได้จะไปทำงานอะไรกันบางคน ก็เรื่องที่เราจะให้ปุ๋ยนั้นแทบให้อาหารเขานั้นแทบจะไม่มีพอหมดน้ำยางก็ คิดซะว่า ในเมื่อต้นยางไม่ให้น้ำยางแล้วจะไปให้อาหารมันทำไม เราคิดอย่างนี้เราไม่คิดว่างว่าเขาไม่มีอาหารกิน เราต้องให้อาหารเดี๋ยวเขาก็ฟื้นเดี๋ยวเราก็มีรายได้เหมือนเดิมส่วนใหญ่จะคิดกันเรื่องนี้ไม่ค่อยได้นั่นนะครับ คนเรานั้นเห็นแก่ตัวสูงนะครับ อยากได้ อยากได้เต็มที่จาก จากต้นไม้จากอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรื่องที่จะให้เขานั้นน้อยเหลือเกินนั้นนะครับ เราลืมไปว่า เรายิ่งให้ยิ่งได้ ถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องให้ก่อนนะครับ อย่างเราอยากได้น้ำยางเยอะๆ เราก็ต้องให้อาหารเขากินก่อน เขาไม่สามารถที่จะให้น้ำยางเราได้หรอกครับ ถ้าเราไม่ให้อาหารเขากิน เป็ดไก่เป็ด สมมติว่าเป็ดไข่นั่นนะครับ เราอยากได้ไข่เป็ด เราอยากให้เป็ดไข่ให้เราทุกวัน มีทางเดียวเท่านั้นคือ เราต้องให้อาหารเขา อย่างพอเพียงอย่างเต็มที่เขาถึงจะไข่ให้ทุกวัน เราเอาสารเร่งอะไรไปใส่ที่ตัวเป็ด ให้เป็ดมันออกไข่ให้เรา มันก็คงออกไข่ได้แค่วันสองวัน ให้มันไปกินอะไร ที่ให้มันเป็นไข่ มันก็คงได้ออกวันวันสองวัน ถ้าอาหารไม่มีผอมแห้งแรงน้อย แล้วยังไปบังคับอีกจะให้ออกไข่อีก มันก็ออกไม่ได้ เหมือนต้นยางของเราเนี่ยนะครับ ผอมแห้งแรงน้อย น้ำยางไม่มีแล้ว ยังเอาสารเร่งไปใส่อีก จะมีน้ำยางไหม ใส่ยังไงก็ไม่มีน้ำยางแล้ว เพราะฉะนั้น เรื่องการใช้สารเร่งเนี่ย เป็นอันตรายต่อต้นยางเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ นอกจากทำให้ยางยางตายหมดทั้งสวน หรือว่าตายไปครึ่งสวนจนเราไม่มีแรงกรีด ต้องหยุดกรีดนั่นนะครับ ก็ ยังทำให้การลงทุนของเรา ขาดทุนอย่างยับเยิน เพราะว่าตั้งแต่เราดู ดูแลต้นยางมาตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกจนถึงกรีดได้นั้น กินเวลาประมาณเจ็ดปีนั้น เรารู้หรือเปล่าว่าเราเสียเงิน เสียค่าแรง เสียแรงงานของตัวเอง ถ้าคิดเป็นเงินทอง เสียไปเท่าไหร่ แล้วมาแล้วมากรีดได้ประมาณ ห้าหก ปี สามสี่ ปี ต้นยางหมดอายุการกรีด เราเสียโอกาสไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราเวลาคิดเวลาทำอะไรนั้น เราต้องมองย้อนหน้าย้อนหลัง แล้วก็คิดไปถึงระยะยาวด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ต้นยางของเราให้น้ำยางเยอะๆ เยอะกว่าคนอื่นเขา กรีดสองมีดสามมีดเต็มถ้วย มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแค่เราลงทุนให้อาหารเขา ลงทุนนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาก็คืนทุนจากการที่เขาให้น้ำยางนั่นแหละครับ เขาให้น้ำยางมาเยอะแยะ จากเดือนหนึ่ง สมมุติว่าแต่เดิม เดือนหนึ่งเรามีรายได้แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากการกรีดยางเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะสมมุติ หลังจากลงทุนให้อาหารอย่างเต็มที่แล้ว มันก็จะกลายมาเป็นเดือนละประมาณ สามหมื่น บาท เพิ่มขึ้นมาเท่าตัว ไม่ใช่เพิ่มเดือนเดียวนะก็เพิ่มระยะยาว ข้อดีมีอีกเยอะนะครับ คนงานไม่หนีต้นยางสมบูรณ์ขยายเปลือกเปลือกนิ่มหนี ขยายเปลือกขยายขนาดต้นนะครับ ขยายขนาดต้นและขยายเปลือกนี่มีส่วนต่อน้ำยางนะครับ มีผลต่อน้ำยางนะครับ แล้วก็ การกรีดได้ระยะยาวกรีดได้ต่อเนื่อง ทำให้เรา มีโอกาสสร้างรายได้เยอะแยะ จะเอาแต่นอนทำไมทุกบ่อยๆนะครับ ปีหนึ่ง เราต้องทำงานให้ได้เยอะนะครับถ้าเราทำงานได้น้อย ความยากจนก็มาเยือนนะครับ ยิ่งทำงานได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับมหาเศรษฐีนั้นก็ทำงานทุกวันนะครับทำงานแล้วก็วันหนึ่งเขาไม่ได้ทำหกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเหมือนพวก คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเศรษฐีนั้นทำงานวันหนึ่งสิบห้าถึงยี่สิบชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เขาทำงานอย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยทำงานต่อเนื่องทั้งปีไม่มีวันหยุดอันนี้คือเศรษฐีเพราะฉะนั้นเราชาวเป็นชาวสวนยางถ้าอยากจะมีเงินคนอื่นเขาปีหนึ่งเขามีวันกรีดแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวันนู่นเรากรีดไปสองร้อยห้าสิบวันเลย มีรายได้มากกว่าคนอื่น แต่จะทำอย่างนั้นได้ก็เราต้องให้อาหารยางอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมพอเพียงนะครับไม่ไปใส่สารเร่ง พูดถึงเมื่อกี้ใส่สารเร่งแล้วน้ำยางออกได้แป๊บๆแล้วก็หมดหน้าแห้งหน้าตายในที่สุดทิ้งสวน ยางส่วนนี้ถ้าจะขายไม้สมมติว่าปกติไม้ยางพาราเขาเหมากันอยู่ไร่ละประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับสมมุติ อันนี้ช่วงรำช่วงไม้ยางราคาตกแล้วนะครับ <coughs> ช่วงที่ไม้ยางราคาดีๆนั้นก็ไร่หนึ่งหกเจ็ดหมื่น ไม้ยางราคาตกนี่ตกตามน้ำยาง <laughs> ตกตามน้ำยางตกตามสภาพไม้ยางด้วยตกตามสภาพไม้ยางด้วยนะครับไม้ยางที่ดีนะครับเหลือ สามสี่ หมื่นบาทต่อไร่ เวลาเขาซื้อตัดต้นยางขายนั่นนะครับแต่ถ้าต้นยางที่บังคับน้ำยางใช้สารเร่งบังคับน้ำยางก็เหลือประมาณ หมื่นห้าพัน ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อไร่ เพราะว่า หรืออาจจะไม่ถึงนั้นด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า สวนยางที่เอาน้ำยาเร่งไปใส่ต้นยางนั้น เนื้อยาง มันพลวงนะ มันหยาบก้านมันพลวงมันหลวมนั่นนะครับ มันเนื้อมันไม่แน่นเพราะมันโดนบีบเอาน้ำเลี้ยงออก มันบีบเอาน้ำเลี้ยงออกจนทำให้เนื้อไม้ไม่แน่นเมื่อไม้ไม่แน่นเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ไปทำของเครื่องเล่นเด็กเล่น เอ่ออย่างที่ญี่ปุ่นนะเขาทำเฟอร์นิเจอร์ทำของเด็กเล่นนั่นนะครับ ซื้อจากคือไม้ยางจากประเทศไทยเราไป แต่ถ้าเป็นต้นยางที่ใช้สารเร่งนั้นเอาเอาไปใช้แบบนั้นไม่ได้เขาก็เอาไปทำฟืนได้อย่างเดียว ไปทำฟืนขายได้ไร่ละเท่าไหร่ ก็คงไร่ละไม่กี่บาทเพราะฉะนั้นก็ ฝากเอาไว้นะครับว่าถ้าเราต้นยางของเรานั้นลงทุนแล้วเราต้องกรีดให้ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับหรือถ้าเราดูแลดีดูแลดูแลเก่งนะครับ เดี๋ยว เอ่อเรื่องที่จะกรีดยางได้นานๆหลายสิบปีนั้นนะครับมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวอาจจะบอกในตอนหน้านั้นก็ได้นะครับ ทุกๆตอนที่ ได้กล่าวถึง เป็นคำแนะนำโดยภาพรวมส่วนหนึ่งแล้วก็แนะนำตามหัวข้อ เอ่อที่บอกกล่าวเอาไว้ตอนต้นเรื่องนั้นอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องบอกให้ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราช่วยลงทุนให้อาหารแก่ต้นยางนะครับ แล้วก็อาหารที่ถูกต้องและเหมาะสมก็อาจจะบอกเล่าอยู่เป็นระยะระยะเพื่อที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้มีความรู้ จงมีความภาคภูมิใจกับสวนยางของเราเถอะครับ รับรองได้ว่า ยางพารานั้น ราคา ไม่ธรรมดานะครับแม้แต่ยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละยี่สิบบาทนี้ถ้าเราขยันหมั่นเพียรนะครับ เพิ่มผลผลิตให้ อย่างถูกต้อง อย่างตามศักยภาพของต้นยางนั่นนะครับ ปีหนึ่งต่อไร่หนึ่งเขายังสร้างรายได้ให้ให้เราไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีไม่ธรรมดาสิบ สิบไร่ก็ หกแสน บาทนะครับ ดียี่สิบไร่ก็ล้านกว่าบาทนะครับ เวลาเรากรีดยางยี่สิบไร่หรือสิบห้าไร่ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ การสร้างสวนยางการปลูกสวนยางนั้น ยังมีอนาคตอย่างมาก และยิ่งถ้าวันใดที่เรามีผู้นำประเทศ มีคณะผู้บริหารประเทศเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจทางด้านเศรษฐกิจนั่นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ราคายางของเราจะพุ่งไปไกลทีเดียวนะครับเพราะว่า ยางธรรมชาติในตลาดโลกนั้นปัจจุบันไม่เพียงพอนะครับความต้องการอยู่ที่ประมาณสิบสองล้านตันต่อไร่ เอ่อประมาณสิบสองล้านตันต่อปีนะครับคือความต้องการใช้ยางธรรมชาติ ในอุตสาหกรรมต่างๆนั่นนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบสองล้านตัน ต่อปีปัจจุบันผลิตได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตัน ปัจจุบันไม่น่าถึงนะน่าจะได้อยู่แค่ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านตันต่อ ปีนะครับเพราะว่าเกิดสภาพแห้งแล้ง แต่ทำไมราคาตกราคาตกก็เพราะว่า เราไม่มีเงื่อนไขในการบริหารจัดการ บีบประเทศไทยได้ก็บีบประเทศอื่นๆได้หมด แล้วทำไมเราถึงจะไม่ ไม่สามารถบริหารจัดการยางให้ราคาสูงขึ้นมาได้ก็เพราะว่า เรา แพ้พ่ายต่อผู้ซื้อนั่นเอง เราตกเป็นเบี้ยล่างของผู้ซื้อ ตกเป็นเบี้ยล่างของตลาดยางรถยนต์นั่นเองครับตลาดยางรถยนต์นั้นรายางรถยนต์ราคาเขาไม่เคยตกนะ ราคายางเขา เสมอตัวหรือไม่ต้องเพิ่ม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี กำไรเขามหาศาลเพราะว่าเขาซื้อ วัตถุดิบไปทำนะซื้อ เอ่อลดลง สามสี่ เท่าตัวแต่ว่าราคายางที่เขาผลิตได้นั้นราคาเท่าเดิม หรือเพิ่มไปกว่าเดิมเห็นไหมว่าเขา เราถูกเอาเปรียบเขามีรายได้สูงมาก เราจะไม่ถูกเอาเปรียบก็ต่อเมื่อเรารู้เงื่อนไขทางด้านการค้า เดี๋ยวเพราะฉะนั้น หัวข้อนี้ผมได้บอกแล้วนะครับว่าอย่าไปใช้สารเร่งนะครับใช้สารเร่งทำให้อายุการกรีดยางของเราสั้นลง ขายเนื้อไม้ตอนที่ยางหมดอายุแล้วนั้นก็ได้ราคาต่ำมาก เสียโอกาสนะครับยางของเราต้องกรีดได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับไม่ไม่ใช่ได้กรีดได้แค่ สี่ถึงห้า ปี อยากได้ผลผลิตเพิ่มอยากได้น้ำยางเพิ่มเยอะๆลงทุนนิดเดียวครับ ต้นทุนนิดเดียวในการให้อาหาร ผลตอบแทนที่ต้นยางให้กับเรานั้นเยอะมาก ให้ทั้งทางตรงและทางอ้อมทำทางให้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงก็คือสร้างรายได้ให้เราอีกเท่าตัวหนึ่ง หรือมากกว่าเท่าตัว ทางอ้อมก็คือต้นยางที่ค่อยๆโตขึ้นสมบูรณ์ขึ้น คนกรีดชอบ คนกรีดไม่หนีหายไปไหน หรือหนีหายไปแล้วก็มีคนอื่นมากรีด เพราะว่า ยางที่ให้น้ำยางเยอะนั้นมีคนกรีดเยอะแยะ ตัวเราเองก็มีกำลังใจในการดูแลจัดการยาง หน้ายางไม่เสีย อันนี้คือ เอ่อผลดีทางอ้อม จากการที่เราให้อาหารยางอย่างถูกต้องและเหมาะสมนั่นเอง เดี๋ยวตอนที่สี่นั้น เรามาคุยกันนะครับว่า เราจะดูแลต้นยางอย่างไรให้ มีอายุการกรีดได้นานถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี หรืออาจจะถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก็ได้ มีนะครับสวนยางที่กรีดมาแล้วตั้ง สี่สิบ ปี ผมเคยไปเห็นอยู่ที่ จังหวัดชุมพรนี่เองนะครับ ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขครับ